หมอนทองต้นละแค่ 85 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ รุ่นคละทรงถุงเบอร์ 10 นะคะ ลูกค้า ใครสนใจนะคะ ต้นละ 85 บาทนะคะ หรือราคานะคะ ชุด 4 ต้นนะคะ 530 บาท ถ้าลูกค้าโอนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเก็บปลายทางนะคะ ชุด 4 ต้น 580 บาทนะคะ ลูกค้าจ่ายในราคานี้ลูกค้าได้ไป 4 ต้นเลยนะคะ เฉลี่ยนะคะ เนี่ยต้นละแค่ 85 บาท ราคารวมค่าจัดส่งแล้วนะคะ ลูกค้าย้ำอีกทีนึง 4 ต้น 530 บาทนะคะ ถ้าปลายทาง 580 บาท เดี๋ยวคัดตัวอย่างให้ดูว่าลูกค้าจะได้ต้นไม้แบบไหนนะคะ นี่ค่ะ เป็นสเปคประมาณนี้ค่ะ คัดให้ทุกต้นนะคะ ลูกค้า คัดให้ทุกต้นเลยนะคะ ส่วนความสูงนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80 เซนนะคะ นี่ค่ะ รับประกันความสูงที่ 80 เซนอย่างนี้เลยค่ะ ลูกค้า ให้ลูกค้าเป็นเน้นใบเยอะๆนะคะ เป็นหมอนทองถุงเบอร์ 10 รุ่นคละทรงนะคะ คัดใบเยอะๆให้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นละแค่ 85 บาทนะคะ ใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าชุด 4 ต้นนะคะ 530 เก็บปลายทาง 580 บาทนะคะ ใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ